สวัสดีค่ะนักเรียนกลับมาพบกับครูนกอีกแล้วนะคะ ในโครงภาพพระราชพงศาวดารอันนี้เป็นเรื่องที่สองเป็นภาพที่สองนะคะ โครงภาพนะคะที่ห้าสิบหกเรื่องพันท้ายนรสิงห์ถวายชีวิตนะคะเนาะอ่ะเราก็มาเรียนกันเลยนะคะ มาดูตรงนี้นะคะคำว่าสันเพชรที่แปดเจ้านะคะ หรือที่เรียกอีกชื่อหนึ่งว่าพระเจ้าเสือนั่นเองนะคะ พระเจ้าเสือ สรรเพชญที่แปดเจ้าอยุธยา แสดงว่าอันนี้เป็นกษัตริย์ของอยุธยานะคะ เสด็จตรงนี้แปลว่าไปนะคะ ประพาสแปลว่าท่องเที่ยว ทรงปลาในที่นี้ก็คือตกปลานั่นเองนะคะ ตกปลานะคะนักเรียนนะคะ ปากน้ำในที่นี้นะคะ ปากน้ำในที่นี้คือจังหวัดสมุทรนะคะ สาคร โดยที่พระเจ้าเสือนะคะ ต้องการที่จะเสด็จไปท่องเที่ยวนะ ไปเที่ยวเล่นไปตกปลานะคะ ที่จังหวัดจังหวัดสมุทรสาครนะคะ โดยนั่งเรือพระที่นั่งที่มีชื่อว่าเรือเอกชัยนะคะ โดยที่เดินทางมาถึง คลองนะคะ ที่ชื่อว่าคลองโคกขาม คลองโคกขาม ชื่อคลองนะคะ ซึ่งลักษณะของคลอง คลองเนี่ย คลองคดโขนเรือค้ำ ขัดไม้หักสลาย เอามาดูตรงนี้นะ ขออนุญาตวาดรูปนะคะ แต่ว่าก็จะไม่ได้สวยงามมากมายนักเนาะ อันนี้ก็คือเป็นคลองโคกขามนะคะ มีความคดเคี้ยวมากมายเนาะ แล้วก็ตรงโค้งเนี่ยนะคะ นึกบอกนะคะเป็นโค้งหักศอก มีต้นไม้เยอะใหญ่อยู่ด้วยเนาะ เรือนะคะ เรือพระที่นั่งนะคะ เรือเอกชัยก็แล่นมาเนาะนะคะ แล่นมา จนสุดท้ายเนี่ยเขาบอกว่า คลองคดแล้วก็คือน้ำไหลเชี่ยวแรงมากเลยเนาะ ทำให้ยังไง ทำให้โขนเรือนะคะ คือสิ่งที่โขนเรือคือสิ่งที่ต่อเติมมาด้านหน้า ต่อเติมนะคะ มาด้านหน้าหัวเรือหรือท้ายเรือนะคะ ประมาณนี้เนาะ ไปขัดกับกิ่งไม้นะ ทำให้กิ่งไม้เนี่ย ทำให้ทั้งโขนเรือก็กิ่งไม้หักไปเลยเนาะนะคะ ซึ่งคนที่ทำหน้าที่ในการบังคับเรือเนี่ย มีตำแหน่งเรียกว่าพันท้ายนรสิงห์นะคะ พันท้ายนรสิงห์นะ อ่ะ หลังจากที่โขนเรือหักเรียบร้อยแล้วนะคะ พันท้ายตกประหม่าสิ้นสติคิด พันท้ายเนี่ยคือที่บอกไปแล้วเนาะว่าเป็นเป็นตำแหน่งของคนควบคุมเรือนะคะ ก็รู้สึกตกใจเป็นอย่างมากนะคะ ทำยังไงเอ่ย โดดหนีไหม ไม่ใช่ โดดจากเรือทูลอุทิศโทษร้องนะคะ ก็คือกระโดดลงออกจากเรือนะคะ ทูลก็คือบอกกล่าว อุทิศตรงนี้นะคะ แปลว่าให้ นะคะ โทษร้อง โทษ ตรงนี้ขออนุญาตนะคะ เขียนผิดเนาะ โทษร้องนะคะ โทษร้องเนาะ ก็คือยังไง ไม่ได้ขอไงคะ ขอ ขอยกโทษใช่ไหม ไม่ใช่ กระโดดลงจากเรือเพื่อขอให้พระเจ้าเสือหรือพระเจ้าสันเพชรที่แปดเนี่ยลงโทษนั่นเอง พันท้ายนรสิงห์ผิดบทฆ่าเสียเถิด พันท้ายนรสิงห์บอกว่าไง บอกเนี่ยข้าเป็นคนผิดเอง ทำให้ขนเรือหัก ขอให้ข้าฆ่าเสียเถิด โดยที่ให้หัวกับขนเรือต้องคู่เส้นทำศาล คู่เส้นตรงนี้นะคะ หมายถึงว่าเครื่องเส้นไหว้ เราลืมเขียนคำว่าเครื่อง เครื่องเส้นไหว้ก็คือให้เอาหัวนะคะ หัวของหัวพันท้ายนี่แหละนะคะ หัวพันท้ายกับขนเรือนะคะ สองอันนี้เนาะ ไปเส้นไหว้นะคะ ตรงที่ขนเรือหักนั่นเองเนาะ อ่ะ มาดูต่อนะคะ มาดูต่อซิว่าพระเจ้าเสือหรือพระเจ้าสันเพชรที่แปดทำยังไง ภูบาลตรงนี้นะคะ ครูขออนุญาตเขียนเป็นย่อๆนะคะ ก็คือ คิง คิง ก็คือกษัตริย์ในตอนนั้นก็คือพระเจ้าเสือหรือพระเจ้าสันเพชรที่แปดนั่นแหละเนาะ บำเหน็จนะคะ บำเหน็จก็คือรางวัลนะคะ บำภูบาลบำเหน็จให้โทษถนอมใจนอ ไม่ได้หมายความว่าพระเจ้าเสือให้รางวัลแก่พันท้ายนรสิงห์นะ แต่เป็นการอะไรคะ ลดโทษเนาะ ตรงนี้ก็จะหมายถึงการลดโทษให้ ให้บำเหน็จก็คือลดโทษนะให้นะคะ ลดโทษให้กับพันท้ายนรสิงห์เนาะ แต่พอพันท้ายนรสิงห์ได้ฟังพระเจ้าเสือบอกว่าจะลดโทษให้พันทำไม พันไม่ยอมอยู่ยอมมอดมวย มอดมวยแปลว่าขอตายนะคะ ตรงนี้จะแบ่งไว้ไง แบ่งเป็นอย่างนี้ พันไม่ยอมอยู่ แต่พันยอมที่จะมอดมวย ก็หมายความว่าพันท้ายนรสิงห์ไม่ยอมนะคะ ที่พระเจ้าเสือจะลดโทษให้ แต่จะขอตายในสถานเดียวเนาะ พอพระเจ้าเสือได้ยินพันท้ายนรสิงห์พูดแบบนั้น ยังไงล่ะ อ่ะ เอามาอย่างนี้ ถ้าเจ้าอยากได้ อยากได้รับโทษตามประเพณีนะ พระโปรดเปลี่ยนโทษปลอมฟันรูปแทนพ่อ พระในที่นี้ก็คือใครคะ พระเจ้าเสือนั่นแหละเนาะ พระเจ้าเสือบอก เอ้าก็ได้ ถ้าอย่างนั้น อ่ะ เดี๋ยวเราจะลงโทษตามประเพณีนะ แต่ว่าให้หารูปแทนขึ้นมา อาจจะเป็นต้น เป็นฟางมัดเป็นคน หรือว่าเป็นดินเหนียวปั้นเป็นรูปคน แล้วก็ใช้ให้เพชฌฆาตฟันแทนนะคะ เพื่อที่จะได้ทำตามประเพณี เป็นยังไง พันท้ายนรสิงห์ อ่ะ พันกราบทูลทัดด้วยท่านทิ้งประเพณี พันท้ายนรสิงห์ได้ฟังดังนั้นนะคะ ตรงนี้ทัด ทัดในที่นี้หมายถึงคัดค้าน พันท้ายนรสิงห์คัดค้านความคิดของ อ่า พระเจ้าเสืออีกบอกไม่ได้ ท่านจะมาทิ้งประเพณีนะคะ ความเชื่อตรงนี้ไม่ได้ว่าเพราะว่าพันท้ายนรสิงห์คือผู้ที่คอยควบคุม หางเสือของเรือนะจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะคะ ถึงแม้ว่าพระเจ้าเสือจะรู้ว่า ไม่ใช่เหตุสุดวิเป็นเหตุสุดวิสัยแหละพันท้ายนรสิงห์ไม่ได้ตั้งใจนะคะแต่ว่าพันท้ายนรสิงห์บอกเป็นประเพณียังไงก็จะต้องลงโทษตามประเพณีนะคะประมาณนี้เนาะเป็นไง พันท้ายนรสิงห์ดื้อไหมดื้อนะเออนะคะต่อมาภูมินี่ภูมิตรงนี้ก็คือใครคะ ก็คือพระเจ้าเสือนั่นเองเนาะภูมิปลอบกับตั้ง ขอบรรลัยพ่อปลอบกับตั้งหมายความว่าอุตส่าห์ลดโทษให้นะมากมายทำไมจะขอแต่บรรลัยบรรลัยก็คืออะไรคะ ตายเนาะสุดท้ายจำสั่งเพชฌฆาตฟันฟาดเกล้า จำสั่งในที่นี้หมายถึงอะไรลูก หมายถึงจำใจ พระเจ้าเสือไม่ได้อยากฆ่าพันท้ายนรสิงห์นะคะแต่ว่าจำใจด้วยความดื้อนะคะของพันท้ายนรสิงห์ที่ จะทำตามประเพณีเนาะก็เลยสั่งให้เพชฌฆาตจากเพชฌฆาตเนาะคนที่คอยลงโทษนะคะฟันหัวเนาะก็สั่งให้เพชฌฆาตเนี่ยฟันนะคะเกล้านะก็คือหัว ของพันท้ายนรสิงห์นะคะออกเนาะสุดท้ายโขนเรือกับหัวพันนะคะก็คือสิ่งที่เอาไว้เส้นศาลไหว้ศาลนะคะหนึ่งและสองคือโขนเรือกับหัวพันเส้นที่ศาลแลนะคะก็เอาไปเส้นไหว้ที่ศาลเนาะ ศาลสืบกิตติคุณเขาคติไว้ในสยามกิตติคุณหมายถึงชื่อเสียง นะคะตรงนี้คติไว้ในสยามศาลสืบตรงนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าไอ้ศาลที่ตั้งเนี่ยคอยสืบอาจจะเป็นความหมายว่า สืบสานด้วยนะคะสืบสานก็คือชื่อเสียงของ ชื่อเสียงกิตติคุณนะคะที่กล่าวถึงพันท้ายนรสิงห์เนี่ยก็ยังสืบสานมานะคะอยู่ในสยามอย่างเงี้ยต่อไปนะคะพูดถึงความคุณความดีซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นแบบเหมือนใจความสำคัญของเรื่องนี้กันเลยทีเดียวนะคะประมาณนี้เนาะอ่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าข้อคิดนะคะที่ได้จากเรื่องนี้เนี่ย มีอะไรยังไงบ้างเนาะข้อคิดอันแรกนะคะก็จะเป็นความจงรักภักดีนะคะความจงรักภักดีของพันท้ายนรสิงห์นั่นเองนะคะที่ ไงอะ พอทำอะไรผิดจงรักภักดีต่อกษัตริย์นะคะสองก็คือความซื่อสัตย์นั่นเองถามว่าพันท้ายนรสิงห์อะค่ะถ้าไม่ซื่อสัตย์เนี่ยทำความผิดอะโดดหนีหายไปแล้วใช่ไหมถูกต้องไหมคะลูกเนาะดังนั้นอันที่หนึ่งนะที่บอกแล้วรักจงรักภักดี อันที่สองคือความซื่อสัตย์นะคะและสุดท้ายที่สำคัญที่สุดเลยคือความรับผิดชอบ ความรับผิดชอบนั่นเองถ้าพันท้ายนรสิงห์ไม่มีข้อนี้ก็จะไม่เกิดข้อหนึ่งและข้อสองขึ้นมานะคะเพราะว่าข้อที่สามเนี่ย แม้ว่าตัวเองนะคะมีหน้าที่นะในการควบคุมเรือนะคะแต่ เกิดเหตุสุดวิสัยนะทำให้โขนเรือหักถูกต้องไหมคะ เขาก็ไม่จำเป็นที่ต้องรับโทษก็ได้นะแต่มีความรับผิดชอบในหน้าที่ของตนเองนะก็จะเกิดความรับผิดชอบแล้วก็เกิดความซื่อสัตย์และจงรักภักดีนะคะต่อมาอันนี้ก็เป็นสามข้อที่ได้ข้อคิดนะคะจากเรื่องนี้สำหรับวันนี้นะคะในเรื่องของโครงภาพนะคะประกอบภาพที่ห้าสิบหกพันท้ายนรสิงห์ถวายชีวิตก็จบเพียงเท่านี้นะคะแล้วก็มาเจอกันนะคะในหัวข้อต่อๆไปค่ะสวัสดีค่ะ